ยอดมนุษย์นักเจรจาเป็นพลังงานผสมระหว่างพลังงานธาตุไฟกับพลังงานธาตุดินคือคนที่เก่งในการทำงานหน้าบ้านเจอกับผู้คนและเก่งในการเป็นนักปฏิบัติ จุดเด่นของเขาคือเขาเป็นนักเจรจาต่อรอง ความสามารถของเขาคือการเชื่อมต่อกับผู้คน ความเป็นมืออาชีพของเขาคือการเจรจาการเป็นนายหน้า การทำดีลสำคัญ ตัวอย่างบุคคลที่เป็นนักเจรจา ตัวอย่างอาชีพนายหน้าอสังหา คติประจำตัวของเขาคือทุกปัญหาแก้ได้ด้วยการเจรจา และเขามีความสามารถพิเศษในการรู้ความต้องการของคน รู้ว่าคนไหนต้องการอะไร เขามีเพื่อนสนิท มีพรรคพวกเพื่อนฝูงมากมาย เรียกว่าเป็น connection เด็ดๆของเขาที่สามารถช่วยให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการ เขาเป็นคนสบายๆ เป็นกันเองและเข้าถึงได้ง่าย เขามักจะนึกถึงผู้อื่นเสมอ อย่างเช่น เวลาไปเที่ยวไหนเขาก็มักจะมีของฝากฝากคนโน้นคนนี้ งานที่ชอบคืองานที่ได้เจอผู้คน งานทำดีล งานปิดดีลในโครงการใหญ่ๆ เช่นโปรเจกต์รัฐบาล จุดเก่งของเขาคือการเก่งเจรจาต่อรอง การปิดดีล ปิดโปรเจกต์ใหญ่ๆ เขาเก่งในการอ่านใจคน รู้ความต้องการคนตัวอย่างอาชีพ นายหน้า เอเจนต์ นายหน้าอสังหา ตัวแทนประกัน งานเจรจา งานขาย งานที่ปรึกษา งานทำดีลใหญ่ๆ เช่น โปรเจกต์รัฐบาล เป็นเจ้าของธุรกิจ